อืม
เนี่ยอันนี้ลงชาติแล้วก็ลงรักนี่คือเขาล้างออกนะ
ใช่
คุณรู้ไหมว่ารักที่เป็นก้อนแบบนี้โดนล้างได้หรือไหมทินเนอร์
อืม
เพราะด้วยความที่ว่าคนบางคนน่ะ พระชุดนี้อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆว่า เป็นพระสมเด็จโต ที่เขาใส่ไว้ใน เจดีย์วัดพระแก้วแต่อยู่ในพระธาตุพนมจำลองนะ คราวนี้ด้วยความที่ ไอ้คนขายพระเนี่ย ขายสมเด็จแพง ไม่ได้เล่นตามประวัติศาสตร์ของพระสมเด็จอะไรที่ไม่เคยเห็นหรือไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นอะไรที่ไม่เหมือนที่ตัวเองเคยขาย ก็จะตีเก๊หมดเพื่อจำกัดให้พระเหลือน้อย ต้องคำว่าแท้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  โคตระแท้แบบนี้ นี่แล้วคุณเห็นไหมว่าข้างล่างเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยคืออะไรคือชาติ
อืม
คือสมเด็จเนี่ย ที่ลงชาติลงรักเนี่ย เขาจะเสียเวลามาลงทำไมถ้าไม่พิเศษถ้าไม่สำคัญ
ใช่
นี่โอ้โห ความ
อืม
ต้องบอกนะครับ เอาว่าความ เฮี้ยนเนี่ย กุมารโลหะเนี่ย เฮี้ยน
อืม
กุมารหลวงพ่อแช่ม วัดตากล้องเลยแพงไง
อืม
กุมารโลหะนี่คุณลองไป search เกี่ยวกับวิธีทำกุมารนะ กุมารที่เป็นโลหะหรือกุมารที่เป็นไม้เนี่ยเฮี้ยนกว่า ที่เป็นดิน ธรรมดา
อืม
มาพ่อเต๋มีคนนี่ครับพ่อเต๋แล้วก็ต้องมีอะไร มีทุกบ้านอะตาแผ่นดิน
อืม
วันนี้บ้านเฮียเขาอาจจะนะครับ นี่เหรียญพ่อเต๋ เสมาคว่ำ นะรุ่นสอง ก็จะมี
อืม
ผงคุกละ
กุมารพ่อเตเนื้อโลหะ
โอ้ถ้าเป็นกุมารพ่อเต๋เนื้อโลหะนี้ คุยไม่รู้เรื่องนะ
ใช่พี่ ขอแบ่งสมเด็จพ่อเตสักครู่นะครับ
ครับ อ้าวจุดนี้30,000รีวิว
อ่า
นะ แหมพอยุคต้นๆนี่ ส่องเข้าไปแล้วมันฉ่ำได้ใจจริงๆนะ
โอ้โห
เนี่ยพอยุคต้นเนี่ยส่องเข้าไปที่ฉ่ำได้ใจจริงๆ อ่ะ ชุด 30,000 นี่ นะครับต่อไปอยากจะดูชุดไหนต่อ ชุดนี้มีอะไรจองไว้ในดวงใจบ้าง พ่อเต๋แน่นอนครับ นี่ผงรูปเหมือนท่าน
อือหือ
นี่ พ่อเต๋เนี่ยอะไรที่เป็นรูปท่านน่ะ ค้าขายดีเรียกทรัพย์ดีจริง
จองกุมารโลหะครับ
โอ้กุมารโลหะนี่เฮี้ยนผมบอกเลย เนะ แล้วพ่อเต๋มีกุมารโลหะไหม เนี่ยคือคำตอบนะถามว่ากุมารโลหะเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าเฮี้ยน
อืม
แรงกว่ากุมารเนื้อดิน
มีพี่มี
ชอบสิ่งครับฉ่ำได้ใจอ่ะชุดนี้ ใครจองอะไรไว้ก็ อยากจะดูชุดไหนต่อยังมีเวลารีวิวกัน
สมเด็จพ่อเต๋
เดี๋ยวนะบ่าเดี๋ยวเราไปรีวิวกันขอดาวอีก170ดวงได้ไหมครับจะดูชุดถาดไหนต่อ นี่ฮะของถึงแล้วผมก็สั่งให้เอาไปเลี่ยมเลยขอบคุณพี่พรเบาเลศมากนะ ที่นำ พ่อเงิน นี่
พี่โชติกรส่งดาว100ดวง
ฮะขอบคุณครับพี่โชติกรนะครับ
พี่สาวรสส่งดาว100ดวง
ขอบคุณครับพี่สาวรสอยากดูชุดไหนต่อนะครับ
อ่ะ
เสมาความรุ่นสอง
ผมว่ากุมารตื่นเต้นดีครับพี่กรณ์
อ้าวนี่
โอ้โห
โอ้ชุดนี้ โสธร08อันนี้ไม่ได้ขายนะครับอันนี้ใส่ตลับแล้วโชว์อย่างเดียว นี่ชุดนี้คือ 40,500 โอ้โหก็โอเคอยู่นะ พ่อโหน่งก่อนเลย
ปู่ทวดเลี่ยมทอง
ปู่ทวดเลี่ยมทองพ่อโหน่งคลองมาดัน
โอ้โหเนื้อ
หยิบขึ้นมาก็เก่าแท้ดูง่ายสบายตา นี่ อ่ะเพื่อนๆนะครับ ขายได้อะไรทั่วถึงไม่ทั่วถึงอย่าว่ากันนะ กระป๋องนี้ กระป๋องนี้ใครเอากระป๋องนี้นี่ซื้อมาเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 52,000 52,000นี่ ชุดนี้อีก52,000คุณคิดว่าผมซื้อพระวันหนึ่งนี้เท่าไหร่ นะครับ อ่ะมา ชุดนี้ ต้องเริ่มแบ่งปันกันแล้วพระเยอะ อ่ะนะครับเพื่อนๆ พอเราพระเยอะก็เริ่มไม่ถูกเหมือนกัน
โอ้โห
ชุดนี้ ทีเด็ดคือ คุดอาจารย์วรารุ่นแรก
อ๋ออือหือ
ทีเด็ดในนี้คือคุดอาจารย์วรารุ่นแรกเนื้อเงิน นี่อันนี้คือทีเด็ด นะครับแล้วก็มี นะครับ พระสายวรคัง ปู่ม่น ใครขโมยทองคำไปเนี่ย ปกปู่ม่นเนินตามาก ไอ้ต้องบอกครับมีคนขโมยทองคำไปแน่นอนเพราะเหลือเงินนวะทองแดงแต่ทองคำหายชุดนี้ต้องมีทองคำด้วย เหรียญปู่ม่นเนินตามาก
มีแน่นอนมีทองคำ
เนี่ย กิ่งปู่ม่นพระชายปู่ม่น อันนี้ พ่อดำตุยงว่ะถ้าพ่อดำตุยงแพงนะ โอ้โหนี่ พ่อดำวัดตุยง22ฉลองพัดยศ นี่ก็เด็ด มาแล้วสนุกแน่นอนวันนี้ เผลอๆตกอยู่ในกล่อง อยากจะบอกว่าพยายามหาแล้วไม่เจอ พร้อมจะระเบิดความมันกันแล้วหรือยัง อ่ะมาหลังไข่ปลา เรียกอะไรก่อนจัดให้ก่อนเลย
เรียกอะไรก่อนจัดให้ก่อนเลยนะครับ
หลังไข่ปลานะเรียกอะไรก่อนจัดให้ก่อนเลย มา เริ่ม นี่เรียกอะไรก่อนจัดให้ก่อนเลย นะครับ
ปู่ทวดเลี่ยม
อ่ะปู่ทวดเลี่ยมทองอันนี้รุ่น3ยอดนิยมตลอดกาลครับ
โอ้โห สวย
นี่ ยอดนิยมตลอดกาลครับสำหรับปู่ทวด พระแท้ นี่แกะงานแกะบล็อกสด หน้าใหญ่ พระแท้นี่หยิบมาดูไกลๆดูตาเปล่าก็แท้แล้วนะ นี่หลวงปู่ทวด รุ่น3นี่แล้วบล็อกหน้าปูทินอวบๆนี่ นะครับมักเป็นบล็อก ยอดนิยม
ใช่
เหรียญนี้ดูง่ายเหมือนจะอะไรรู้ไหมแบงค์เหมือนกับเขาเอาเหรียญที่ ปั๊มแล้วมาปั๊มอีกทีหนึ่ง ทำให้เกิดรอยปั๊มตัวหนังสือซ้อนแบบนี้ทำให้ดูง่ายเลย
บังซ้ำ ปิดปู่ทวด20,000พี่นะแขก
จะได้ไหม
พี่ยงยุทธบอกนานิยมสุดรุ่น3ด้วย
อ่ะปู่ทวดนะ
ครับ
นี่ อันนี้หูตัดเดิมคือสมัยก่อนเนี่ยร้านเลี่ยมเขาจะตัดหมดเลี่ยมง่ายไอ้ที่ตัดเนี่ยทำให้แท้ดูง่ายด้วย นี่อ้าว
ประคตข้างเดียวเปล่า
ประคตข้างเดียวครับ
ประคตข้างเดียวครับพี่แฮปปี้ดีชัย
โอ้โห แหมผมชอบนะเหรียญเวลาเป็นเหรียญแท้คุณดูรอยต่อยันดิ
คม
เนี่ยแล้วเขาเอาเหรียญเนี่ย โลหะที่ปั๊มแล้วมาปั๊มซ้ำ จริงๆเนี่ย นี่คือบล็อก2จุดนะแต่ว่าด้วยความที่เขาปั๊มซ้ำจุดล่างมันเลยไม่ติดแบงค์
ใช่
หน้าเนี้ยมันคือหน้า2จุดประคตขาด นะครับ
หน้าผากสองเส้นประคตข้างเดียวนิยม
คือต้องบอกว่าปู่ทวดอะถ้าหลังปู่ทิมเป็นหน้าอ้วนๆอย่างเงี้ยคือส่วนมากจะอยู่ในบล็อกนิยมหมด
ใช่
นี่วิธีการดูแท้เห็นไหมลมตรงยุค B0 กว่า นะครับเหรียญเนี่ยแกะบล็อกสด คมชัดลึก นี่ แม่เหรียญแท้นี่เห็นไหมดูงานแกะบล็อกสดตาเป็นเม็ดเลยอ้าว โสธร อันนี้08
โอ้โหสวยจัด
08ถ้าลองจาก 2,500 ก็ต้องเป็น 08 หลวงพ่อโสธรทุกคนทั่วประเทศ
ใช่
รู้จักทุกวันนี้พระใหม่ๆของหลวงพ่อโสธรก็ยังทำบุญกันมาแขวนใช้ได้ผล เนี่ยครับพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทย แอดมินตอนนี้ส่งไปเลี่ยมทองให้พี่ทีพี่ เอากล่องใส่หน่อย
เดี๋ยวพี่ทอง
ใช่ นะครับ พ่อโหน่งคลองมาดัน
อืม
นี่ ปางใส่ญาติหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดัน แท้ดูง่าย เก๋คืนเพิ่มมาอีก 30,000 นะซึ่งพระปางสายญาติเนี่ย เราไม่ค่อยเจอ
ใช่
อย่างในกลุ่มบางขุนพรหมที่แตกมาพิมพ์ที่น้อยสุดก็คือปางสายญาติ
อ๋อ
ในสมเด็จบางขุนพรหมชุดปี09ที่พบเจอน้อยก็คือปางสายญาติ
มาครับพ่อนง
นี่ พ่อโหน่งวัดคลองมาดัน วิธีการดูแท้เก๊ ดินเก่ากับดินใหม่หยิบมาแป๊บเดียวก็รู้ พ่อโหน่งเลยเหรอ
โอ้โห
นี่นะครับ นะ ยังไม่ขายได้ไหม เนี่ยพ่อโหน่งคลองมาดันอ้าว อย่าไปกลัวพระแพง ยิ่งเป็นพระ เก่าพระกรุยิ่งดูง่าย นะครับ เก่ากว่าพ่อโหน่ง
อือหือ
เทียบกับพ่อโหน่งนะ เก่ากว่าพ่อโหน่งไหม ครับแต่ยังว่าล่ะครับ
ไม่แตก
ลงทุนแสนกว่า
อืม
ถ้าเก๊จะทำยังไงแต่ถ้าแท้ลงทุนแสนกว่าก็มีกำไร
อืม ใช่
สำหรับพระเครื่องที่ ไม่มีราคากลาง นะครับสำหรับพระเครื่องที่ไม่มีราคากลาง นี่ ไม่ต้องไปตกใจกับพระหลักล้านกับพระเบญจภาคียิ่งเก่ายิ่งดูง่าย ถ้าคุณใช้ความเก่าในการดู
ใช่
แท้ไหมเพื่อนๆ
ชัดเจนครับคนละยุคเก่ากว่าเยอะเลยครับ องค์กรองค์นี้เนื้อดูง่าย ชัดเจน
ถ้าคุณใช้ความเก่าคุณไม่ต้องไปจำตำหนิพิมพ์อะไรให้ไร้สาระเลยคือตำหนิพิมพ์มันมาอัตโนมัติ
ใช่
เห็นไหมครับบ้านกลางเนื้อนี้ไหม
อันนี้ พี่สุวิทย์เลิงสมุทรบอกแท้ เหมือนอิฐปราสาท
นี่ครับ
นางพิษโลกพี่ไพบูลย์บอก ประมูลเลยครับโอ้โห พี่พีระวัน พิมพ์เข้าโค้งครับ
โอ้โหครับ โอ้โหเพื่อนๆเอา นี่ฮะ
หาตลับเพชรด่วนพี่ชาบอกว่าสุดๆครับขนลุกเลย ต่ำๆต้องมี200,000เห็นแบบนี้คิดถึงลูกพี่
ผมจะให้ดีเหรอ นี่คือนะครับนางพญา พระเบญจภาคี ของประเทศไทย ดูง่าย ง่ายมาก ขอเก็บไว้ เป็นมรดกสักองค์ได้ไหม200,000ยังไม่อยากขายเลย นี่ฮะ เนี่ยแบบนี้เพื่อนๆดูง่ายไหม ดูง่ายเห็นไหมครับ ยิ่งมีรอยบิ่น รอยกระเทาะ
สุดๆครับคืนนี้ พี่พีรพัฒน์บอกอย่าทำแบบนั้น
อย่าไปตกใจอย่าไปตื่นใจกลัวกับพระแพง ยิ่งแพงยิ่งเป็นพระเก่ายิ่งดูง่าย เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ นี่ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานองค์นี้คือยิ่งใช้แล้วยิ่งดูง่าย นะครับ เป็นไงฮะ เต่าที่แพงที่สุดของประเทศไทยคือเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อันนี้ถูกใช้แล้วยิ่งเก่ายิ่งดูง่ายแท้ตาเปล่า สุดๆไหมวันนี้เมื่อกี้ใครแซวผมมาว่านี่มีอะไรทีเด็ดเด็ดพอไหมครับพี่พรปวเรศ
เนื้อนี้ใช่เลยพี่มีน เต่าพร้อมเงินเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
นะฮะ โอ้โหครับ เอาอะไรก่อน
เอาอะไรก่อนครับพี่
นี่กับเต่าที่แพงที่สุดของประเทศไทยนะเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยคุณดูรูปหล่อพระเงินบางคลานดูเนื้อนี้ไหม
โอ้
อ้าว อ่ะอยากได้อะไรโหต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคน นะ โดนสะกดจิตหมดแล้วครับด้วย นางพญา และเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ปกเนื้อชินอันนี้ปกพิจิตร
เต่าก่อน
นี่อ่ะ เต่าหลวงพ่อเงินบางคลาน
อือหือ
ต้องบอกครับว่าพ่อเงินบางคลานเต่าแท้ๆของท่านไม่ได้หาง่ายนะ ที่หยิบมาแบบแท้เลยคือแท้ตาเปล่าไม่ต้องส่องกล้องแบบนี้ นี่แหละครับ รู้กันอยู่ครับนะว่าเต่าพ่อเงินวัดบางคลานยอดนิยมขนาดไหน2 นาที นี่ถ้า นะฮะ ใครมีเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานใช้ แบบดูง่ายแบบนี้โอ้โห ของที่ทันเพราะเงินแล้วเป็นนะตระกูลพระหล่ออยู่แล้ว
2 นาที
นี่ โอ้สวยๆไปร้านขายมาแล้วคือถ้าแท้ได้หยิบมาต้องแท้แบบนี้เลยครับ หลักหมื่นมันไม่ใช่แล้วครับเพื่อนๆนี่ นะจักรพรรดิแห่งนะฮะ พญาเต่าเรือนเมืองไทยเพราะเงินบางคลาน โหราคาใส่อยู่จักรจี้ครับต้องบอกว่าจักรจี้ เฮ้ยเต่าเพราะเงินบางคลานนี่คุณซื้อเต่าปุริยังไม่ได้เลยซื้อเก๊แพงกว่านี้
อืม
โอ้โหของแบบนี้ผมพูดเลยนะครับต้องอยู่กับคนที่คิดเป็น
มา39,000ที่พี่กรณ์นะครับ
ต้องบอกว่าแบบนี้ต้องอยู่กับคนที่คิดเป็นคิดไม่เป็นไม่ได้ ต้องอยู่กับคนที่คิดเป็นเท่านั้นคิดไม่เป็นไม่ได้ นี่ฮะ ต้องอยู่คนที่คิดเป็นเท่านั้นคิดไม่เป็นไม่ได้ครับ
โอ้โห
นี่สมเด็จนี่หมอศาสตร์ดึงเข้ามาเก็บแล้วนะ
โอ้โหสวย
เพื่อนๆเห็นไหมพระสมเด็จไม่ได้ดูยากเลย
อือหือ
เนี่ยอันนี้ลงชาติแล้วก็ลงรักนี่คือเขาล้างออกนะ
ใช่
คุณรู้ไหมว่ารักที่เป็นก้อนแบบนี้โดนล้างได้หรือไหมทินเนอร์
อืม
เพราะด้วยความที่ว่าคนบางคนน่ะ พระชุดนี้อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆว่า เป็นพระสมเด็จโต ที่เขาใส่ไว้ใน เจดีย์วัดพระแก้วแต่อยู่ในพระธาตุพนมจำลองนะ
อืม
คราวนี้ด้วยความที่ ไอ้คนขายพระเนี่ย ขายสมเด็จแพง ไม่ได้เล่นตามประวัติศาสตร์ของพระสมเด็จอะไรที่ไม่เคยเห็นหรือไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นอะไรที่ไม่เหมือนที่ตัวเองเคยขาย ก็จะตีเก๊หมดเพื่อจำกัดให้พระเหลือน้อย
ใช่
พระแบบเนี้ยเวลาได้มาเนี่ยคือที่มาดีใช่ป่ะได้มาเสร็จไปให้เซียนดูว่าเก๊เนี่ย คนเรากล้าล้าง
อืม
เพราะอะไรก็เขาตีเก๊แล้วอ่ะ
ใช่
ก็กล้าล้าง นี่ก็เอาทินเนอร์เนี่ยล้างลักออก นี่เป็นสมเด็จที่แท้ดูง่ายนะครับ ต้องคำว่าแท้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  โคตระแท้แบบนี้ นี่แล้วคุณเห็นไหมว่าข้างล่างเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยคืออะไรคือชาติ
อืม
คือสมเด็จเนี่ย ที่ลงชาติลงรักเนี่ย เขาจะเสียเวลามาลงทำไมถ้าไม่พิเศษถ้าไม่สำคัญ
ใช่
อ๋อไอคนทำเก๊มันจะหาชาติมาลงเหรอครับมันเอาสีพ่นอย่างเดียว
ใช่
เขาจะไปหาชาติมาลงแล้วจะไปเอารักแท้ๆมาทาแล้วรอ3 เดือนถึงแห้งมันไม่ใช่ นี่ แบบนี้ต้องบอกคือแท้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 แบบดูง่ายแล้วถ้าใครเคยมีสมเด็จแท้ๆคุณดูดิ
คงไม่น่าใช่นะ
ผมเอาสมเด็จองค์นี้นะ เนี่ยเขาล้างทินเนอร์มาเลยแห้งนะแต่ตอนนี้โดนเหงื่อคุณเห็นความฉ่ำไหม
อืม
และพวกนี้แปลกนะพอเอาไปให้ดูนะเจอรักเจอชาติติดอยู่หน่อยมันก็จะบอกว่าเก๊อยู่นั่นไปหากันนะสมเด็จแบบนี้แท้นะครับ
ไหลแตกแน่นอนประมูลสมเด็จโตครับเนื้อแบบนี้
คือแน่นอนครับก็ใครที่เคยซื้อสมเด็จองค์ละ10 ล้านคุณเอาอันนี้ไปส่องดูได้
ชาติแท้รักแท้พระแท้เลยไหมครับ
ก็ถูกดีครับผมถามคนทำเก๊จะไปทาชาติเหรอ
ใช่ ใช่
ทุกวันนี้ไอ้คนเล่นพระแท้ยังไม่รู้เลยว่าชาติจะไปซื้อที่ไหนชาติหน้าตามันเป็นยังไงผมจะบอกให้
ไม่มีหรอก
เนี่ยทุกวันนี้คนเล่นพระมันรู้ไหมว่าชาติจะไปมันคืออะไรยังไม่รู้เลย และคนทำพระเก๊จะมาลงชาติจะมาลงรัก ไร้สาระครับจริง
โอ้โหเนื้อ